แล้วครับขบวน254นะครับต้นทางหลังสวนไปทางชนบุรีนะครับเมื่อกี้นี้ขบวน254นะครับวิ่งมาจากทางหนึ่งทางด้านขวามือนะครับเข้าทางที่2ตอนนี้จะออกจากทาง2นะครับเพื่อเข้าทางที่3มนะครับก่อนที่จะเข้าจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ ทบขบวน254นะครับวันนี้ทําขบวนโดยอันต้อม4305นะครับกำลังเข้าจอดสถานีวัโพง นะครับเจาะที่สถานีบัตโป่งนะครับสำหรับขบวน254นะครับต้นทางหลังสวนนะครับไปทางชนบุรีนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมซับสไครต์ันกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองประดุกชาแนลครับ